สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับกับเซียนซองน้ำนะครับคุณพ่อคุณแม่ อืมแต่เซียนซองนางยุงข่าง บอกว่าบ่อยากออกกล้องน้ำบุญนำโชคว่าจัน อืม บ่แม่นหยังดอกย่านทนความรอบุญนำโชคบ่ได้นะ
บู๊ย
ปกติขั้นทนความรอบุญนำโชคบ่ได้ปั๊บสิหอมแก้มทันที อ่าเล่าย่านหอมแก้มบุญนำโชคเออ อยากอายคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องว่าจัน ความหมายบ่แม่นหยังดีคลิปนี่นะ ก็สิ เอาความฝันนะครับเอาความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยน มาบอกให้ฟัง สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมาความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนนี่ ที่เพิ่นฝันว่า อ่า ได้ย่างไปเนาะย่างไปเลาะห้วยไปคือจังสิไปหาปูหาปลานี่บัดนี้แนมลงไปนะครับตรงสะพานเอออีหยังประมาณนี้ละ ที่บุญนำโชคจำได้เนาะ อ่าแนมลงไปตรงสะพานเห็นป่าลอยเต็มตายอยู่ เออทั้งป่าเกล็ดเนี่ยทั้งป่าบ่มีเกล็ดเนี่ยหลายท่านหลายคนก็ตีเนาะ อ่าเจ็ดแปดว่าสั่นศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ดอ่าจังบุญนำโชคตีก็คือตีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ห้าไปจังสี่อ่าแต่ในคอมเมนต์มือนั่นนะ บุญนำโชคเห็นอยู่อืมว่าหลายท่านหลายคนตีนะคือตี อ่าอิหยังเกาะ ศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์แปดเจ็ดบางคนตีแปดเจ็ดจะซื้อเพราะว่ามันมีทั้งปลาสวายกับปลาตะเพียน
จ้า
อ่าเป็นปลาเป็นปลาเกล็ดแล้วก็ปลาไม่มีเกล็ดนะครับคุณพ่อคุณแม่เออนั่นละ อืม
<laughs> ก็เข้าตรงๆเนาะ
อืม
ถ้าพวกเขา เอฟ ซี สิถามบ่นี่ฉันรอเวลานี้มาโดนแล้วฉันก็โอ้ย
อืม
เอฟ ซี ก็ถามตั้งแต่ผุ่นตองวดผุ่น พอเถียงนาฝันไปบอกบุญนำโชคไปตามให้แน่ว่าสั่น
ตามอยู่ตามอยู่คุณพ่อคุณแม่ตามอยู่ครับ ก็คือนี่ละหกก็เห็นเพิ่นนะครับหกก็เห็นเพิ่นมือนี้นะครับบ่แม่นว่าก่อนหน้านี้บุญนำโชคบ่ตามที่ตามให้อยู่นะครับค่อยถามเพิ่นอยู่ แต่โดยธรรมชาติโดยปกติแล้วสิให้เพิ่นฝันคู่มือคือสิบ่แม่นดอกเออจักไผสิฝันคู่มือว่านี่ เออก็นี่ละเออแต่คลิปนี้น่ะได้แล้วดินี่ความฝันน่ะ
<laughs> มา เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบบ่บอกเกือบเป็น
เออ
เอฟ ซี กดออกแล้ว
ถ้าฟังถ้าฟังนะครับถ้าฟังแป๊บนึงเออ ความหมายให้แนะนำตัวก่อน
<laughs> โอ้ย บ่ได้มาออกกล้องโดนย่าน เอฟ ซี จำบ่ได้ว่าเธอเป็นไผจังซี่
เดี๋ยวบัดนี้ให้ฉันถามเนี่ยเป็นนั่งค่อยไปนั่งยุคข้างๆกล้องเว้าอยู่นี่คือบ่มาออกช่องน้ำกันอยู่นี่เซียนซอง
ที่แรกเธอว่าสิสัมภาษณ์เธอสันดี
เออ
ฉันก็เลยเธอก็เลยว่าโอ้ยฉันอยากเว้าเองว่าสั่นบัดนี้คุณพ่อคุณแม่เห็นหน้าฉันดูแล้วนะ
อืม โอ
คลิป้นี้ให้เป็นเธอผู้เดียวเลยดีกว่า
โอ้แมนแมนอยู่แมนอยู่เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เบียร์แล้วล่ะน่าเซียนซองน่ะเอออยากเห็นความรอของบุญนำโชคว่าซั่นโอ้ แมนอยู่ดอกแมนอยู่ดอก อ่ะก็ถือว่าเข้าใจนะครับผม เพราะว่ากะตะกี้ก็เคยได้ยินคนชมหลายอยู่
<laughs> อืม
นะครับ หลายหลายท่านหลายคนน่ะล่ะอืมว่าบุญนำโชครอตะกี้ที่ยังบ่ดำมานะ ตะกี้ <laughs> ตอนนี้นะอืมสิว่าจังใดนี่อันนี้ที่เบิ้งส่งไข่ขึ้นจักหน่อยนี่เพิ่มแสงขึ้นได้นี่จริงๆนี่ขาวกว่าทานหน่อยนึงคุณบอกคุณแม่
อืม
เออขาวกว่าทานหน่อยนึง อืม
เอาเอาละ เอฟ ซี พิมพ์ให้ได้แล้วตอนนี้นะ
โอ้แมนอยู่แมนอยู่เว้าไรกับใหญ่ห่างนะครับเอาฟังดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่ฟังดีๆเด้อแล้วก็ ตีซอยกันนะครับ แปลตัวเลขแปลความฝันซอยกันแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ให้บุญนำโชคแน่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาบุญนำโชคสิเข้าไปอ่านนะครับสิเข้าไปเบิ่งว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ ตีเป็นเลขใดแปลเป็นเลขใดแน่นะครับ ก็คือเห็นพ่อบอกว่านะครับมือมือขึ้นนะครับมือขึ้นนี่พ่อฝัน ฝันว่าอ่าไปตามจับผีบ้า เออไปตามจับผีบ้าเป็นแม่ยิ่ง ในหมู่บ้านนี่
อืม
อ่าในหมู่บ้านเพิ่นนั่นล่ะ ไปตามจับผีบ้าบาดนี้พ่อพ่อเพิ่นน่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้นำทีมไหมคุณพ่อคุณแม่
อืม
เป็นผู้นำทีมคนในหมู่บ้านเนี่ยไปตามจับผีบ้า พอตาม ตามจับมาได้แล้วเนาะเออตามจับมาได้แล้วเอาผีบ้ามาไว้ตรง เป็นเขาเอิ้นว่าอะไร ศาลปู่ศาลย่านะศาลตาศาลยายบ่ศาลหยังก็
อืม ศาลประจำหมู่บ้านบอก
เออ ศาลศาลประจำหมู่บ้านน่ะนะเป็นเป็นบ่แม่นขึ้นขึ้นโลงขึ้นศาลที่คุณบอกคุณแม่หมายถึงว่าศาลพระภูมินะ
จ้าจ้า
ศาลเจ้าที่เจ้าทางประจำหมู่บ้านนะเออจับผีบ้ามาไว้ปั๊บคนกับมุ่งเต็มอยู่ อ่าคนมุ่งเต็มอยู่ว่าสิตัดสินผีบ้านี่จังใดนะ
อ่า
ความหมายผีบ้าผู้นี้เราไปสร้างความเดือดร้อนเออไปฆ่าคนไปลักขโมยของอย่างเสียนะ บัดนี้พ่อกำลังว่าสิกาวเพิ่นเพิ่นเป็นผู้นำทีมไปเนาะ
จ้าจ้า
พ่อเพิ่นบอกว่าเพิ่นกำลังว่าสิสิกาวแบบว่าเดี๋ยวสิตัดสินจังสี่เด้อนะ
อ่า
อยู่ดีๆก็มีเสียง เสียงมาว่า อ่าขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นแหน่ว่าซั่น เออ ขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นแหน่ว่าซั่นพ่อเลยถามไปว่า ผู้ใดล่ะเป็นเจ้าที่ เออ แล้วเสียงเสียงกลับกลับมาอีกเทีนึงว่าเจ้าที่เพิ่นน่ะซื้อ สองปอเด้อว่าซั่น
อืม
เออ พ่อว่าน่ะ
สองปอ
เออ เสียง อ่าเป็น เป็นเสียงอ่า เขาเอิ้นว่าใดพูดแทรกขึ้นมานะ
จ้าจ้า
อ่าเป็นเป็นพ่อบอกว่าเป็นเสียงคนแทรกขึ้นมาว่า ไหวไหวเจ้าที่เพิ่นเนี่ยเจ้าที่เพิ่นซื้อสองปอเด้อว่าซั่น
อ้าวบ้านนี้คือชัดเจนแทนงวดนี้นะ
ชัดเจนตั้งไหนสองปอนี่
สองอันแล้วสองปอกับสองแปด
สองหยัง สองแปดแปดแปดไปจังซี่บ่
จ้า โอ
เออ้
ยเว้าสองออกมาปานนั้นก็โพดโพดแล้วเดิบุญนำโชค
สิตีว่าจังไดล่ะฮึไปไปตามจับผีบ้าเนาะที่เป็นแม่ยิ่ง
จ้า
อ่าไปตามจับผีบ้าที่เป็นแม่ยิ่งเสร็จปั๊บ มามาถึงพุ่มเจ้าที่เจ้าทางของหมู่บ้านปั๊บ ก็มีเสียงแทรกขึ้นมาว่าอย่าลืม ขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นแน่ อ่าเจ้าเจ้าที่เพิ่นซื้อสองปอเด้อว่าซั่น
อื
อ่า
ม วีบาไม่ยิ่งกับสี่
อ่า
สี่สองสองปอกอะสองแปดสี่สองแปดหรือสิเป็นสี่แปดแปด
เออหรือสิเป็น แปดสี่แปดจังสี่บ่ สี่สองแปดจังสี่บ่
โอ้เป็นไปได้ดิบุญนำโชคงวดเมื่อกี้ออกสี่เจ็ดแปดอาจสิเพิ่มมาแต้มหนึ่ง
เออ อ่า
สี่แปดแปดก็ได้ดิ
เออ นี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ความฝันอาจสิยาวแน่นะครับก็ลองตั้งใจฟังดีๆนะครับ ย้อน อ่าย้อนไปย้อนมาฟังดีๆแล้วลอง คอมเมนต์มาบอกบุญนำโชคแน่นะครับสำหรับความฝันของพ่อเถียงนาเฮี้ยนสีตีว่าจังได อืม อย่าลืมบอกเจ้าที่โอ้บ่แม่นบอกเจ้าที่เพิ่นแน่แม่นบ่เออบอกเจ้าที่เพิ่นแน่เจ้าที่เพิ่นซื้อสองป่อเด้อว่าซั่น
จ้าจ้า ประมาณว่าพ่อเพิ่นนี่จับผีบ้ามาได้แล้วก็เลยสิขึ้นเวทีประกาศว่าจับมาได้แล้วเด้อสิลงโทษจังซี่จังซี่
แม่น แม่น
บัดนี้คนอยู่หลายๆมันมีเสียงแทรกเข้ามาว่า ก่อนสิประกาศก่อนสิบอกนะ
เออ
บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนแน่
แม่น
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นซื้อสองปอ
ถูกต้อง
โอ
เออ
้
เจ้าที่เจ้าทางซื้อสองป่อว่าซั่น
อืม
ฮึ ขั้นว่าสองป่อนี่แต่ขั้นขั้นว่าเด่นมานี่ก็คือสิหยังสองบ่
สองหันแล้วเว้าสองปานนั้นแต่อย่าลืมเด้อเจ้าที่กับเก่าเด้อ
เนาะ เออแมนแมนแมน
น่า
เออแมนแมนเซียนซองบอกก็มีเหตุผลนะครับเจ้าที่เจ้าทาง
จ้า
เป็นสองเก้าจังสิก็ได้
จ้า
เอ้าจังไดกะ สิว่าจังไดล่ะมันก็แล้วแต่โชคแต่ดวง
แมนแมนจ้า
อ่า ผู้โชคหมานก็ตีถึกนะครับผู้ดวงบ่ดีผู้บ่มีโชค ที่ตีจังไดก็ตีบ่ถึกดอกคุณพ่อคุณแม่ อืมจังบุญนำโชคจังสิ ช่วงนี้บ่ค่อยหมานนะครับบ่ค่อยหมานสิให้ตีให้คุณพ่อคุณแม่สิให้มาแปลความฝันอ่าแปลปริศนาให้คุณพ่อคุณแม่ก็คือสิบ่ค่อยหมานดอกอืมให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งเอาโลด
จ้า จ้า
เออในการฝันของพ่อเถียงนาเฮียนเทื่อนี้เนาะ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านนะครับ พ่อเพิ่นก็เอาความฝันมาบอกต่อนะครับให้บุญนำโชคมาเว้าต่อให้ฟังซื่อๆนะครับมักบ่มักจังไดก็ลองเบิ่ง เออเซียนซอง
จ้า
มีหยังฝากคุณพ่อคุณแม่บ่ล่ะเธอนะ
ฝากหยังล่ะกับฝากให้คุณบอกคุณแม่เบิ่งคลิปของฉันแหน่
เนอะเอาฝากเบิ่งคลิปของบุญนำโชคแน่ฝากเบิ่งคลิปของเซียนซองแน่นะครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดหยังอยากกดหยังหีบกด นะครับอืม นั่นละบ่มีหยังแล้วดิจบแล้วดิความฝัน
แม่นบ่
คิดว่าสิเข้าอีกอยู่เพราะว่า
คืออยู่
อันนี้ความหมายนะ เคยเท่าที่จำบ่ผิดคือจังว่าพ่อเคยฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางจังสิล่ะแล้วเจ้าที่มาบอกว่า
จ้าจ้า
ไอ้อิหยังก็เลขเจ้าเจ้าที่มีสามคนเด้ออิหยังน่ะนะ
แม่น
เนาะเลขว่านั้นมันมีสาม
อีหยังที่เกี่ยวกับเจ้าที่นี่ถ้าอ่าในลักษณะการฝันของพ่อตามที่สังเกตมานี่
นั่นล่ะ อ่า
ถ้ามีคนมาบอกจังซี้บอกเกี่ยวว่าเจ้าที่มีสามเด้อหรืออ่าเลขแหน่งวดนั้นก็คือกันเลขประจำตัวของเจ้าคือเจ็ดเด้อจังซี้
อ่า อืม
มันสิมีเลขติดนั่นโลด
แมนแมนแมน
แล้วในงวดนี้นะชัดเจนที่สุดก็คือสอง
อืม
เจ้าที่จ้ะ
สองป่อ เจ้าที่ซื้อสองป่อคำว่าสองป่อนี่สิเป็นอ่าเก้าสี่ได้ปะ
เป็นไปได้
อืม
ยัง
หรือสิเป็นสองสาม
โอ้ยบอกไป
หรือหรือสิเป็นอ่าสองป่อนี่ศูนย์ศูนย์บอกฮะคุณบอกคุณแม่ <laughs> โอ้
เป็นไปได้เบิด
เอาละ เออเออพ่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 อเนี่ยมันสีเออเขาป้าแล้วตอนนี้
ค่ะ
เออ
กะเนาะถ้าผู้ใดตีว่าจังใดนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันเนาะเส้นซองจะไปแอบอ่านเบิ่งค่ะนะ
อืม ครับ
ถ้าแบบว่าถือโตที่เจ้าของมาคือกันนะคะคิดคือกันกับเส้นซองกับบุญนำโชคนะคะก็สิได้ติดไว้น้ำแน่สันดีในงวดนี้นะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
เอากะชัดเจนเนาะ
ชัดเจนชัดเจนอ่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับที่ค่อยเบิ่งบุญนำโชคที่ค่อยสนับสนุนบุญนำโชคเดี๋ยวมีข่าวสารดีๆนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขไผก็อยากให้ตามไผนะเออก็คอมเมนต์มาไว้สิไปตามให้นะครับแต่ที่บุญนำโชคยังบ่ตามนี่ก็คือของอ่าปู่ผมยาว
จ้ะ แม่นจ้าเลขเพิ่นเข้าเด้
เนาะ เลขป๋าขานี่เพิ่นยังบ่ปล่อยมา
จ้า
เออไผอีกล่ะโอ้หลายท่านหลายคนอีกใกล้มือครับใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วเดี๋ยวสิจัดการให้
จ้า
ให้เบิดทุกสำนักล่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังแล้วจังใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ